จัดตามคำขอเลยอ่ะน้องหอม หอมแก้มเจ้าสาวก่อนเจ้าบ่าวหอมแก้มเจ้าสาวก่อนให้เกียรติเนาะ เออเยอะๆลงหน่อยนึงเอาซ่าๆเด้ออย่าไวเด้อ เออเอาปิดหันหน้าหันหน้าใส่กล้องอาจจะเฝ้าจะเฝ้าให้นับก่อน เอออันหนึ่ง สอง สาม ได้แล้วบ่สร้างภาพ
ได้แล้ว ยังยัง
เออเปลี่ยนเปลี่ยนสลับกันมาเลยเนาะอันเออ อันให้นับก่อนเด้ออันคนส่งก็อยากนับเนาะมาลองไม้เมื่อเช้านี่นับบ่ฮอดสิบจักเทื่อ เอานับก่อนมาหนึ่ง สอง เจ้าสาวหอมเจ้าบ่าวเจ้าคือมันสิเอาแต่กำไรแต่บัดนี้เนาะโอ้ให้เจ้าสาวหอมคืนบัดนี้นะได้แล้วเจ้าหอมมันโอ้ เอาเอาไหมหนึ่งสอง สาม หอมโดนๆเด้อยังบ่ทันได้ดอกเออยังบ่ได้ยังบ่ได้เอาไหมเอาไหมโยะลงในเจ้าบ่าวกันนะโยะโยะลงหน่อยนึง เออโยะลงหน่อยนึง หนึ่งสอง สาม
โอเคสบายดีทุกๆคนพบกับซอง ไอ ที เจ Channel นะหรือว่าต้นอินทจักรเนาะเดี๋ยวมื้อนี้สิพาทุกคนไปงานดอง เป็นงานแรกของปี เดี๋ยวไปงานดองแล้วสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปพ้อกันอยู่งานดองเลยเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้มาฮอดแล้วเดี๋ยวเราไปซอกหาเจ้าบ่าวกัน โอเค โอเคทุกคนเดี๋ยว ซอกหาเจ้าบ่าวกับหมู่เจ้าบ่าวกันเด้อ
อันนี้ก็งานสหายอานงเนาะ อันนี้ก็ตกลงกันยังบ่ได้ว่าเพิ่นสิมอบเบียร์เฮาใดเนาะเพิ่นว่า
ไป
<laughs> อันนี้ก็บ่าวอันอันนี้ก็เจ้าบ่าวเนาะอันนี้เนาะ อันทางนี้ก็เจ้าสาวเนาะเพิ่นว่า อันนี้ ทางเขาสิลง YouTube เนาะเพราะว่าน่ะสิเอาเงินไปซื้อเบียร์เนาะเพราะว่า อันนี้ก็สองอันนี้ก็คู่สมรสใหม่เนาะอันนี้ก็ได้เนาะอันนี้ก็ได้งามบ่คู่บ่าวสาวนี่เพิ่นว่าเจ้าบ่าวก็งามบ่นี่เจ้าสาวนี่ก็งามได้นี่นะนะอันนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นกี้เสเบียเนาะเพิ่นว่าเนาะถ้าหากอยากจะเบิ่งเนาะว่างามหรือบ่งามเนาะก็เบิ่งทางช่อง YouTube ได้เนาะผู้บ่าวไทยบ้านๆเนาะเพิ่นว่า <laughs> อันนี้ก็อยู่ปั๊มน้ำมันเนาะเพิ่นว่านะอันนี้ก็ไอ้บ่าวคำงามเพิ่น โอ้คือกันแล้วเพิ่นว่าคู่บ่าวสาวเพิ่นว่านะอันนี้ก็สหายอานงเนาะกับสาวตาดำเนาะอันนี้เนาะ
มาปาง
มาทางนี้ก็สาวฮับแขกเนาะมาทางนี้ว่านี่มาก็ต้องโอ้ได้กินเหล้าก่อนได้กินเหล้าก่อนพออันนี้ก็เพิ่นรับบัตรเชิญเนาะเพิ่นโปรดติดตามในเด้อทางนี้เด้อช่อง YouTube เนาะผู้บ่าวไทยบ้านๆเนาะเพิ่นว่าโอ้อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นว่าเฮ็ดสองเลยเพิ่นว่าเฮ็ดสองเลยเฮ็ดสองเลยเพิ่นว่าเฮ็ดสองเลยเฮ็ดสองเลยเอ้ยเนี่ยเพิ่นว่าคนใจง่ายเพิ่นว่าเออโอ้เพิ่นว่าเอาเอาติดตามเด้ออันสองผู้บ่าวอันอันใดก็ลืมแล้วเพิ่นว่างามบ่ผู้ชมอันนี้นะเพิ่นว่าสาวฮับแขกเนาะอันนี้เนาะอันนี้ก็ทางงานเนาะอันนี้เนาะ
คอยนี่เปลี่ยนกันสามคนเจ้านี่อยู่เลย
อันนี้ก็ทางวงดนตรีเนาะทางนี้ก็ทุ่งนาอันนี้เพิ่นกำลังแขกกำลังเข้ามาเนาะอันนี้ก็มีแต่อันผู้บ่าวขี้เมาเนาะอันนี้เพิ่นว่าอันนี้ก็ผู้บ่าวขี้เมาเพิ่นว่านี่อันนี้ก็ผู้บ่าวขี้เมานี่อันนี้ก็ผู้บ่าวขี้เมาเนาะเพิ่นว่านั่นอันบ๊อบอยากให้อันเพิ่นว่าให้เพิ่นติดตามทางช่องใดเกาะเพิ่นว่าช่องช่องใดเกาะเพิ่นว่า
เออ
บ่เว้ากันแม่ช่องใดเพิ่นว่าให้ติดตามนะช่องใด
T O N H
เอาเว้าดีๆแม่
T J
เอาเว้าเว้าย่อๆแม่ภาษาไทยนะเพิ่นว่านะ
โอ้โหละโหละ
จัดตามคำขอเลยอ่ะน้องหอมหอมแก้มเจ้าสาวก่อนเจ้าบ่าวหอมแก้มเจ้าสาวก่อนให้เกียรติเนาะเออเยอะๆลงหน่อยนึงเอาซ่าๆเด้ออย่าไวเด้อเออเอาปิดหันหน้าหันหน้าใส่กล้องอาจจะเฝ้าจะเฝ้าให้นับก่อนเอออันหนึ่งสองสามได้แล้วบ่สร้างภาพ
ได้แล้ว
เออเปลี่ยนเปลี่ยนสลับกันไปเลยเนาะอันเอออันให้นับก่อนเด้ออันคนส่งกันอยากนับเนาะมาลองไม้มือเช้านี่นะบ่ฮอดสิบจักเทื่อเอานับก่อนบัดนี้หนึ่งสองเจ้าสาวหอมเจ้าบ่าวเจ้าคือมันสิเอาแต่กำไรแต่บัดนี้เนาะโอ้ให้เจ้าสาวหอมคืนบัดนี้นะได้แล้วเจ้าหอมมันโอ้เอาเอาไหมหนึ่งสองสามหอมโดนๆเด้อยังบ่ทันได้ดอกเออยังบ่ได้ยังบ่ได้เอาไหมเอาไหมโยะลงในเจ้าบ่าวกันนะโยะโยะลงหน่อยนึงเออโยะลงหน่อยนึงหนึ่งสองสามบ่ฮอดซะบ่ฮอดอยู่บ่
ยังน้อยเดียว
เออขอเสียงตบมือชมเชยอีกทีนึงบัดนี้เนาะเออเป็นรอบละมุงสามัคคีเลยบ่เฮียนเชิญแขกทุกภาคส่วนร่วมบนเชิญนำกันเป็นสิริมงคลให้แก่คนรุ่นใหม่เอาดนตรีเฮาเอาโค้งนำกันเด้อบัดนี้เด้อเออเมื่อท่านทั้งสองหมายปองเป็นคู่กันแล้วได้เป็นผัวทิพย์เมียแก้วแน่แล้วเพื่อความสุขสันต์หวังมอบชีวิตจิตใจไว้อกเดียวกันต่างก็สัตว์อายุมันไปปานถึงวันวิวาห์โอ้แม่ญาติช่วยกีนางเติมเสื่อมสาจงเป็นภาระทุกอย่างให้สมดังปรารถนาให้คู่สมรสสมหาสมดังกุลาพี่น้องเพื่อนฝูงทั่วหน้าต่างก็มาอวยพรใส่จงขอให้เอามาอย่าแปรผันหากันว่าเท่าลงไปทรัพย์สินเงินทองก็จงแน่นองหลั่งไหลแม้เกิดเป็นลูกหญิงชายให้เลิศด้วยปฏิภาณบัด ทั้งสองมาปองเป็นคู่กันแล้ว วันเป็นผัวทิพย์เมียแก้ว แน่แล้วก็คงสุขสันต์ ถึงยามพัดพา ผิดไป อภัยให้กัน ดวงใจสองจงยึดมั่น ต่อคำขวัญผัวเดียวเมียเดียว เอาเกี่ยวเด้อ เออ เกี่ยวเบื้องซ้ายให้เป็นสิริมงคลนะ เกี่ยวเบื้องขวาให้เป็นผัวหักเมียมี ผัวหักเมียแพงบัดนี้เนาะ ให้ หักให้แพงกัน ได้ลูกเต็มบ้านได้หลานเต็มเฮือนแล้วบัดนี้เด้อได้ลูกยิงลูกชายลูกกระเทยบ่ต้องเอาดอกนะ จงของหาให้ยืนยาวมัน อย่าแปรผัน หากันกว่าเท่าลงไป ทรัพย์สินเงินทองขอจงนั่งน้องหลั่งไหล แม้เกิดได้ลูกยิ่งชายให้เลิศด้วยปฏิภาณ บัดนี้ทั้งสองสมปองเป็นคู่กันแล้ว ได้เป็นผัวทิพย์เมียแก้ว แน่แล้วพบความสุขสันต์ ถึงยามพัดพา ผิดไป อภัยให้กัน ดวงใจสองจงยึดมั่น ต่อคำขวัญผัวเดียวเมียเดียว เอาสร้างภาพพร้อมกับยิ้มเด้อเด้อสร้างภาพเด้อ เอายิ้มใส่กันไว้มีกำไรพี่น้องเลยเนาะ ขอเสียงตบมือสมเสยเป็นเกียรติอีกเดือนหนึ่งเด้อให้ครูสมรสใหม่เด้อ มื้อนี้เป็นงาน งานมันเนาะ
กุหลาบแดงเด้อ อันเจ้าของเสียงเพลงกุหลาบแดงมาขอเมียเมื่อกี้ไปทางไหนแล้วเนาะวันนี้เนาะ
เฮ้ยฟอนงามๆเด้อ
กุหลาบแดง กำลัง
สามสิบเปอร์เซ็นต์เงินได้ยูทูบ ได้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 
กำลังบานที่อายส่ง ละมอบให้แม่สมยงดำรงความรักไว้อย่าได้ลาบัด นี่ขอฝากให้เจ้า นี่ขอฝากให้เจ้า ดังเมื่อบัดยังไกล เปิดอะไรให้นางหวนให้ส่งคืนอย่ารอช้า เอายาวบัด ผู้ใดห้องได้ห้องน้ำกันเออ กุมภาวันวาเลนไทน์ ของ มอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวัน กุหลาบสีแดงขอมอบแด่คุณ เพื่อเป็นแห่งเงา ฝากไปกระชิดหัวใจเบาๆ มันคงผ่อนคลาย ใกล้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์แต่มาเจอสายกูดึงดอกไม้ ดอกไม้ละบ้านสิยัง บางครั้งเราเฮาลังคุยกันเคยเอาหัวเดินดักละพันมันดังนักจะได้เจอมันเดินนอนสายเดินบ่วันแค่ไข หัวใจที่มอบไปนางกุหลาบสีแดงวันละวันแต่งงาน ก็กินของที่สบายก็กินของที่สบายที่เป็นกระต่ายไปถึงก็ยอม บ่ได้สิลดบ่ได้สิพ้นละจงใจบ่ฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาบ่ได้จะหาจะหล่นลง เอาเกี่ยวกันเด้อบัดนี้เด้อ ไอ้สิคืนรอคอยต่อไป
ลง YouTube YouTube
ได้ไหมมาได้ไหม
เอาลง YouTube
กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงมา วันไหนเขาตัดน้องจงเชิญมา เกิดว่าบ้านเกิดสันมันเก่าบ่เห็นนะเจ้าคนเดียวเวลาน้องได้กี่บ่ละคนทรงเด้อนะได้กี่บ่ละคนทรงเด้อนะวันจะมาเมื่อสักละนะลืมเด้อน้องไอ้ดวงตกคืนเดินนางน้อง เอาเอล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 ไม่ไงเอล ผู้สาวกับเอลทอน้ำกันเด้อจึงได้ลูกผู้ชายเด้อ ผู้ใดเอลแข็งได้ลูกกระเทย เอามอบสามหอบซ้อนบัดนี้มอบให้ทั้งพ่อใหญ่แม่ใหญ่และทั้งผู้บ่าวผู้สาวเด้อบัดนี้เด้อ อยากฟังดีอยากฟังเมียดี อยากฟังดีอยากฟัง